สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 6 กับ 2 ก็ 8 0 8 1 8 3 8 5 8 6 8 9 0 0 0 1 0 2 0 4 0 6 0 8 8 9 4 6 8 0 2 6 0 แล้วก็ 0 4 2 นะคะ จับคู่ก็ 8 0 0 8 8 6 6 8 6 0 0 6 2 6 6 2 เนาะ 2002 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือ 0 กับ 4 1 กับ 3 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 4 0 4 1 4 4 4 6 4 8 9 1 3 0 4 2 0 4 6 0 0 2 จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 4 4 0 0 1 1 0 1 3 3 1 1 4 4 1 เนาะ เราไปปกติตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 8 1 9 4 0 4 2 4 1 4 2 4 3 4 6 4 9 1 4 2 3 6 0 1 3 5 4 2 0 แล้วก็ 2 6 4 1 4 4 1 1 3 3 1 1 6 6 1 4 6 6 4 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 4 0 4 1 4 1 4 3 4 5 4 6 4 7 4 9 7 0 7 1 7 4 7 6 7 9 6 4 7 7 4 9 6 9 7 8 6 9 จับคู่ก็ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 9 9 4 7 9 9 7 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันนี้เด่น 6 6 4 0 เด้อวันนี้ 046 นะ ตัวเด่นนะคะ เมื่อวาน 579 เนาะ วันนี้มี 0 เด้อวันนี้ 04 046 เด้อวันนี้ อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะ เฮงเฮงปังปังค่ะ 046 เด้อวันนี้ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เราไม่เขียนให้หรอกนะ เราขีดให้เฉยๆ